เผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่ทั้งคู่นะครับจะชกกันในวันพรุ่งนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการถ่ายรูปนะครับหลังจากชั่งน้ำหนักผ่านนะครับ ดูครับแทบจะจูบปากกันเลยก็ว่าได้นะครับ ดูครับแหมดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆนะครับคู่นี้นี่แค่ถ่ายรูปนะครับยังเรียกได้ว่าเรียกอารมณ์นะครับกระตุ้นอารมณ์นะครับดูหน้าทาเครุนะครับแหมดูเหมือนแกอยากจะใส่ซุปเปอร์เล็กนะตอนนี้เลยนะก็ว่าได้นะครับแต่อดใจรอนะครับพรุ่งนี้นะครับยังไงยังไงก็ได้ใส่กันแน่นอนนะครับดูรูปร่างเนื้อตัวนี้ทั้งคู่นี่เรียกได้ว่าปาดหัวตัวเท่านะครับซุปเปอร์เล็กนี่ก็เนื้อตัวดีมากๆนะครับส่วนทาเครุเองนี่ก็เนื้อตัวดีสุดๆนะครับทาเครุนะครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับไฟต์นี้เขาอยากจะชนะน็อกซุปเปอร์เล็กให้ได้นะครับโดยถ้าน็อกซุปเปอร์เล็กได้นี่นอกจากจะได้เข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งแล้วนะครับไฟต์ต่อไปนี่เขาก็อยากที่จะไปเจอกับรถถังต่อนะครับเรียกได้ว่าไฟต์นี้นี่เขาตั้งใจซ้อมมาเพื่อที่จะเจอกับรถถังแต่รถถังถอนก็เลยได้มาเจอกับซุปเปอร์เล็กนะครับส่วนซุปเปอร์เล็กนะครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าไฟต์นี้นะครับรู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้ชกกับยอดมวยระดับแถวหน้าของโลกนะครับเบอร์ 3 ของโลกอย่างทาเครุนะครับและไฟต์นี้นะครับซุปเปอร์เล็กนี่ก็เรียกได้ว่าเตรียมทุกอย่างนะครับมาสู้กับทาเครุนะครับและเขาอยากที่จะให้แฟนมวยชาวญี่ปุ่นนะครับและแฟนมวยทั่วโลกนะครับได้รู้จักชื่อซุปเปอร์เล็กมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงทาเครุด้วยนะครับเขาอยากจะให้ทาเครุนะครับรู้จักเขามากยิ่งขึ้นนะครับดูว่าแข้งของซุปเปอร์เล็กนะครับจะสกัดหมัดของ ทาเครุได้หรือเปล่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับที่น่าสนใจนะครับว่าแข้งกับหมัดนะครับใครนะครับจะหนักกว่ากันนะครับถ้าเตะนี่ทาเครุไม่ยุบไม่ย่นนี่ซุปเปอร์เล็กทนหมัดทาเครุได้หรือไม่นะครับคู่นี้ก็เรียกได้ว่ามีโอกาส 50-50 นะครับแม้แต่บอสชาตรีเองนะครับก็ยืนยันนะครับว่าคู่นี้นี่อาจจะไม่ครบ 5 ยกนะครับฉะนั้นนะครับใครประมาทก็อาจจะหลับได้ทันทีนะครับแต่ดูสีหน้าท่าทางนี่ทาเครุและซุปเปอร์เล็กนี่ก็ พรุ่งนี้นี่น่าจะยกแรกนี่น่าจะใส่กันยับเลยก็ว่าได้นะครับเพราะทั้งคู่นี้ก็น่าจะมีอารมณ์ตั้งแต่วันนี้เลยแหละครับพอทาเครุเองนี่แกก็ประกาศอยู่นะครับว่าแกจะน็อกซุปเปอร์เล็กให้ได้นะครับส่วนซุปเปอร์เล็กของเราเองนี่ก็เตรียมนะครับมาสู้ทุกอย่างนะครับก็รอดูนะครับรอติดตามนะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่ 28 มกราคมนะครับก็ใครนะครับจะน็อกใครนะครับเข็มขัดจะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนเอวนะครับก็เรียกได้ว่ารอชมนะครับก็ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับเชียร์ซุปเปอร์เล็กนะครับนักมวยไทยนะครับให้นำโชคนำชัยนะครับและนำเข็มขัดแชมป์กลับมาที่ประเทศไทยให้ได้เหมือนเดิมนะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันครับตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ @tag24 นะครับครบจบที่เดียวนะครับฝากไว้ด้วยครับ